สวัสดีครับอยู่กับปืนลูกซองบ้างครับ S1897 นะมี2รุ่นมีไอ้ท้ายที่เป็นตัดแบบนี้นะครับของไซมาโคเทพนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในชุดเนี่ยมีตัวนี้มาให้คือตัวสั้นกับตัวยาวเนี่ยให้มาเหมือนกันนะครับคือไอ้ตัวปืนมาให้1อันถังใส่กระสุนเจลไม่ได้เอาไว้แช่นะครับแค่นี้ไม่พอนะฮะต้องเป็นเอาไว้ใส่กระสุนเจลนะครับกระสุนเจลให้มา500นัดแม่งโคตรขี้เหนียวเลยแว่นตากันกระสุนเจลครับถ้าเป็นตัวพานท้ายยาวเขาจะให้น็อตตัวเนี้ยซึ่งเป็นตัวยาวมาให้ตัวหนึ่งเอาไว้ไขพานท้ายนะครับกับนี่ประแจไขแม่งให้มาเลยนะครับใช้เสร็จก็เอาไปขายอย่างอื่นต่อได้เลยนี่เรามาดูเนื้องานก่อนนะครับตัวที่เป็นโลหะนะก็คือจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ท่อนล่างเนี่ยเป็นโลหะนะครับแล้วก็ตัวนี้เลย ตัวนี้นี่เป็นเหล็กนะครับดูดแม่เหล็กติดตัวนี้เป็นอลูนะครับท่ออลูซึ่งถือว่าค่อนข้างหนักมากๆนะไอตัวเนี้ยแล้วก็ด้านบนตัวนี้ครับก็เป็นโลหะนะครับมันจะเป็นศูนย์ที่สามารถปรับขึ้นได้อย่างนี้นะครับเป็นศูนย์เล็งปรับลงได้อย่างนี้นะฮะใส่กระสุนได้ค่อนข้างเยอะครับเปิดฝาแล้วก็กรอกกระสุนลงไปเลยใช้กระสุนเจลขนาด 7-8 มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็มีระบบที่เรียกว่าเจ๋งก็ตรงที่ถ้าเอียงชักก็ยิง 1-3 นัดครับประมาณนี้นะครับไม่ถึง5นะครับผมลองแล้วประมาณนั้นอาจจะ4แล้วแต่นะครับแต่ว่าเท่าที่ยองยิงมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ3นะครับด้วยตาเห็นนะครับวัสดุเนี่ยเป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรเลยนะสำหรับตัววัสดุชิ้นงานนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีศูนย์เล็งหน้ามาให้ท่อยิงข้างในเนี่ยเป็นอลูทั้งคู่เลยนะครับอาจจะไม่เห็นมันอยู่ลึกหน่อยนะอยู่ข้างในนู้นเนี่ยนี่เป็นตัว ท้ายสั้นนะครับตัวนี้ส่วนตัวท้ายยาวเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะต่อท่อนตรงนี้ครับที่จะต่อกับท่อนตรงนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ถอดออกมาเนี่ยครับเราก็จะให้มามันจะให้มาแบบนี้แยกชุดไปอย่างนี้เราก็ต้องเอาตัวนี้มาต่อ นะครับแล้วก็ไขน็อตเข้าไปในกรณีนี้ผมยังไม่ได้ไขนะก็ต้องเอาน็อตเนี่ยไขเข้าไปในรูตรงนี้นะครับมันจะมีช่องเป็นรูไขเอาเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ใช้ประแจไขทั้งชุดจะมีให้หมดเลยเบ็ดเสร็จการใส่ของมันก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะใช้วิธีการใส่ครอบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับนี่ ครอบเข้าไปอย่างนี้นะ นี่นะฮะ ครอบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้น นี่ครับดันขึ้นแบบนี้ นี่ถึงจะสนิทนะครับ มันจะไม่ได้ใส่เข้าไปตรงๆนะครับมันจะใส่ เกี่ยวข้างล่างแล้วก็ดันขึ้นไปนะตรงนี้ก็จะมีหูไว้เกี่ยวสายสะพายแต่สายสะพายเขาไม่ได้ให้มานะครับตรงนี้นะฮะไม่ใช่เป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นยางนะครับก็ถือว่างานทำมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นไนลอนทั้งตัวบวกกับมีส่วนบางส่วนเป็นโลหะนะครับนี่ ดูเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอลูนะครับตรงนี้ก็เป็นเหล็กเลยนี่แท่งนี้นะครับเป็นเหล็กเลยเหมือนกันนะครับศูนย์เล็งระหว่างตัวสั้นกับตัวยาวนี่คือปรับขึ้น แล้วก็สามารถเอาลงได้นะครับคือระดับตรงนี้มันได้ระดับเดียวนะแล้วก็เอาขึ้นมา ก็เปิดกระสุนเจลก็ใส่ตรงนี้นะครับใช้กระสุนเจลขนาดเดียวกันครับ 7-8 มิลเดี๋ยวเราจะมาลองความแรงแล้วก็ฟีเจอร์ของมันซึ่งฟีเจอร์ของมันจะเป็นเอียงชัก นะครับแล้วก็ยิงได้3นัด นะครับ 1-3 นัดนะครับถ้าเราชักยิงปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดไกค้างไว้ อย่างนี้นะ กดไกค้างไว้ แล้วก็ชัก แล้วก็ดันไปเลย นี่เห็นไหมครับว่ามันสามารถที่จะอัดรัวได้นะครับ แบบนี้ กดไกค้างไว้นะ แล้วก็ นี่ประมาณนี้นะครับ หรือจะยิงทีละนัดก็ได้นะครับ นี่ กรอกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย นี่นะครับ อันนี้ก็คือยิงรัวได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test FPS กันดูนะครับ ว่ามันยิงที่เท่าไหร่นะครับ247นะครับ ถือว่าแรงนะครับ316นะครับ258 256ครับ345 267 253 260 307โอ้โห400กว่านี่เนื้อแตกนะไม่ใช่นะฮะ258 271 269 258โอ้อันนี้600กว่าคงไม่ใช่นะครับ282สรุปคร่าวๆเลยนะครับ ยิงประมาณ25แล้วกันนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจากที่ยิงไปเนี่ย ส่วนใหญ่เรทมันจะอยู่ประมาณ25ซะเยอะนะ ที่เห็นนะครับ บางนัดก็300ต้นๆก็มีนะครับ ไอ้นัดที่400กว่านี่ไม่นับนะมันจะโหดเกินไป <laughs> ประมาณนั้น600กว่านี่ไม่นับนะครับ เนื้อแตกบีบีกันยังตายอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> นะครับผมมันแรงเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวลูกซองเจลนะครับ ซึ่งใช้กระสุนเจลขนาด 7-8 มิลนะครับ พอกันนะครับสำหรับ2ตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองนะครับ FPS ก็ไม่หนีกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวท้ายสั้นกับท้ายยาว ซึ่งตัวท้ายยาวเนี่ยแพงกว่าตรงค่าประแจครับผม <laughs> นี่ประแจนี่ใช้เสร็จเอาไปใช้อะไรต่อได้เลยนะ ตัวนี้ โอ้โหอย่างดีเลยนะ ดู กิโลนึงครับ ประมาณนะ1กิโลครับอันนี้คือจะเป็นตัวสั้นนะ ถ้าเป็นตัวยาวก็เพิ่มมาอีกประมาณ100นิดๆนะครับประมาณนี้เกือบ200กรัมนะครับ อันนี้คือเราเอามือวางไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่านี่ยังไม่รวมน็อตนะ มันจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ตีว่าเกือบ 1.2 กิโลแล้วกัน เพราะว่านี้ผมไม่ได้ขายเอาไว้ไง ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับ S1897 นะครับเผื่อไว้คนที่สนใจนะครับ มันลงใน Shopee ไม่ได้นะครับ จริงๆ ร้านมีเก็บปลายทางนะครับ ยังไงก็ สนใจ add ไลน์ติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ